ธ.ก.ส.นี่นอท่าน ถือว่าเป็นธนาคารขวัญใจชาวบ้านทุกท้องถิ่น ซุ้มหลังสู่ฟ้านาสู่ดิน ชาวนาสวนเฮาเพิ่งได้เอ้ยชาวไร่ได้เพิ่งพา เสริมรายได้ให้พ่อลุงแม่ป้า เพิ่มคุณค่าผลผลิต พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ฟูเฟือง
เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ ไม่หวังกำไร
ผมไปพูดในงาน เขาเรียกว่า Thailand Credit Award เขาเรียกสยาม ที่บ้านหนองเม็ก ที่ทำเรื่องของสลิด นะครับเขาไปพูดว่าเราเข้าไปมีส่วนช่วยยังไง แล้ววิธีคิดของคนรุ่นใหม่ครับ มากเลย โอ้ครับสวัสดีครับ ป้อมหนองเม็ก อายุเท่าไหร่เนี่ย โอ้36 ปีช่วยได้เยอะ ต้องเอาคนรุ่นใหม่
ร่วมพัฒนาชนบท วันนี้ความจริงจึงปรากฏชนบทเข้มแข็งเกษตรกรลืมตาตื่นรวมกลุ่มยกระดับคุณภาพสู่ชีวิตเกษตรกรรม
ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ท่านให้เกียรติมาเยี่ยม
ดีขึ้นตามรอยพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงพวกเราชาวธ.ก.ส.ขอรับใช้เกษตรกรอย่างภูมิใจ มุ่งพัฒนาให้ก้าวไกลในภารกิจสินเชื่อหลากหลายด้วยปณิธานตั้งมาเพื่อช่วยเหลือไม่ได้ตั้งมาเพื่อหากำไร ให้สินเชื่อให้ความรู้คู่กันไปคือหน้าที่คือหัวใจคือนโยบายธ.ก.ส.
ลูกนี้แค่30 บาท
คือ ดูจากผู้บริโภคเป็นหลัก
ใช่ครับ จากเดิมที่ทำลูกใหญ่มาเขาไม่กล้าซื้อแล้วเราไม่นิยมที่จะไป
ใช่เอาไปปลูกมั่ง
มันไม่เหมือนกับฟัก
แต่ว่าทำอย่างนี้รู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยเลือกตามไซส์ได้เลยแล้วขายง่ายมาก
เราไปทำอาหารง่ายด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ต้มขายกิโลเท่าไหร่
อันนี้ส่งท็อปอยู่ที่เท่าไหร่นะแม่70 บาท ราคาส่งท็อปก็ไปขายประมาณ100อย่างเงี้ย
ถือว่าได้ราคาดี
ไร
ราคาดีครับ
ให้สินเชื่อให้ความรู้คู่กันไปคือหน้าที่คือหัวใจคือนโยบายธ.ก.ส.เคียงคู่รู้คุณค่าประชาชนไทยคือหน้าที่คือหัวใจ คือนโยบายธ.ก.ส.
แพ็กเกจก็เป็นระบบ